เราจะสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ในบางพื้นที่ แต่ก็ยังมีคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาอีกนะครับทำให้ผมต้องเรียกประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และสบคเป็นการด่วนในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ เพื่อจะรับทราบข้อมูลล่าสุดและหาทางแก้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ ผลการประชุมสรุปได้ว่าเราจะเร่งแก้ไขปัญหาการติดเชื้อ ในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศนะครับโดยจะดำเนินการตรวจเชิงรุกให้ได้มากและเร็วที่สุด จัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำ เพื่อจะคัดแยกผู้ป่วยออกมารักษา หากมีผู้มีอาการรุนแรง ก็จะนำออกมาเข้ารักษาในโรงพยาบาลเฉพาะทางตามระบบต่อไป โดยเราจะให้การดูแลรักษาผู้ติดเชื้ออย่างดีที่สุดนะครับด้วยความเท่าเทียม ซึ่งเรือนจำแต่ละแห่งมีระบบปิดนะครับจึงมีการ โอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อสู่ชุมชนได้น้อยมากนะครับผมก็ได้สั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คอยดูแลเข้มงวดในเรื่องนี้ในช่วงที่มีการระบาดโดยจะไม่ให้มีการเข้าเยี่ยมจากภายนอกจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ส่วนในพื้นที่อื่นในกรุงเทพและปริมณฑลเราจะยังคงเดินหน้าต่อไป ในแนวทางที่เราทำสำเร็จมาแล้วก็คือการระดมตรวจเชิงรุกคัดแยกผู้ป่วยส่งตัวรักษา และระดมฉีดวัคซีนในพื้นที่เสี่ยงซึ่งต้องควบคู่ไปกับการบังคับใช้มาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะครับ นั่นก็คือการใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านการเว้นระยะห่าง การตรวจวัดอุณหภูมิในทุกสถานที่ซึ่งเกิดการระบาดในขณะนี้ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากพื้นที่ที่มีการรวมตัวกันอย่างแออัดนะครับผมก็ได้สั่งการให้ทางสบค เร่งออกตรวจพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างโรงงาน และสถานที่อื่นในกรุงเทพทั้งหมด ซึ่งสถานที่ที่เกิดการระบาดรวมทั้งในเรือนจำ เราใช้แนวทาง Bubble and Seal นะครับคือการปิดกั้นการเดินทางเข้าออกของคนในสถานที่นั้นๆเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อออกไปสู่ภายนอก ซึ่งการที่สถานที่ที่มีการแพร่กระจายส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปิดทำให้ทีมแพทย์ เชื่อว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยเร็วนะครับโดยมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดวันต่อวัน อีกเรื่องหนึ่งคือแม้ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังคงทรงตัวนะครับผมไม่ได้พูดถึงคลัสเตอร์ของราชทัณฑ์นะครับ เราต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือเรามีจำนวนผู้ป่วย ที่หายป่วยในแต่ละวันเป็นจำนวนมากนะครับขอให้สนใจในตัวเลขเหล่านี้ด้วย วันนี้มีเกือบ เจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับ ที่หายป่วย ในระลอกนี้มีมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับหรือประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อ ซึ่งก็เป็นผลจากความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ของเรา มาตรการของเราที่มีการคัดแยกตามอาการและรักษาเป็นอย่างดีนะครับ และมีการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์และเตียงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการบริจาคจากภาคเอกชนต่างๆด้วยนะครับขอขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ผมและรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือการฉีดวัคซีน ผมได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับ รัฐบาลจะมีแผนการกระจายวัคซีนในสามช่องทาง ช่องทางแรกคือผ่านระบบหมอพร้อม ซึ่งวันนี้มีผู้เข้ามาลงทะเบียนแล้วประมาณเจ็ดล้านคน สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค และจะเปิดให้กลุ่มผู้อายุต่ำกว่าหกสิบปีลงทะเบียนได้แต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ ซึ่งข้อดีก็คือผู้ลงทะเบียนสามารถจะจองคิวฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลที่เลือก ในวันเวลาที่เลือกเอง ซึ่งข้อดีก็คือท่านสามารถจะเลือกสถานที่และวันเวลาที่ท่านสะดวกได้เอง และรับรองได้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนในเวลาดังกล่าวอย่างแน่นอนนะครับ เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดนะครับ หรืออาจจะเป็นระบบอื่นๆของแต่ละจังหวัดนะครับเช่น ในส่วนของภูเก็ตใช้คำว่าภูเก็ตชนะก็ได้นะหลายหลายจังหวัดก็ดำเนินการของตัวเองอยู่แล้วนะครับ นี่คือช่องทางแรกช่องทางที่สอง ก็คือวิธีเสริมจากช่องทางของระบบหมอพร้อม ทั้งนี้ก็เพื่อประชาชนได้รับวัคซีนมากที่สุดเร็วที่สุด คือการลงทะเบียนที่จุดบริการฉีดวัคซีน หรือ On-site Registration นะครับในกรณีที่มีวัคซีนสนับสนุนเพียงพอผมย้ำนะครับในกรณีที่มีวัคซีนเพียงพอนะครับ บางทีอาจจะไปมากกว่าที่เรามีวัคซีนนะครับ เราก็จะมีการพิจารณาจัดเตรียม ระบบในช่องนี้ช่องทางนี้เพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุดในการจัดสรรนะครับถ้าไม่พอก็ต้องนัดไปวันใหม่ นะครับไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ช่องทางที่สามคือการกระจายวัคซีนเชิงยุทธศาสตร์นั่นคือการจัดสรรฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเฉพาะ เป็นประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่มีความจำเป็นพิเศษ หรือมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ และการดำเนินชีวิตของประชาชนเช่นบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าอสม พลเรือนตำรวจทหาร พนักงานด้านการบินครูอาจารย์ ผู้ขับขี่รถยนต์และจักรยานยนต์สาธารณะพนักงานรถไฟรถไฟฟ้า พนักงานในโรงแรม คณะผู้แทนทางการทูตองค์กรระหว่างประเทศ นักธุรกิจนักเรียนนักศึกษา ที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ บุคลากรในโรงงานคนพิการ พนักงานภาคบริการ อาหารและยาและกลุ่มอื่นๆที่จำเป็นต้องฉีดเพื่อการดำเนินชีวิตและเศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าไปได้โดยไม่สะดุดนะครับ ซึ่งกลุ่มบุคคลหรือสมาคมใดมีเหตุผลและความจำเป็นเร่งด่วน สามารถที่จะยื่นเรื่องให้กับกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาเพื่อจัดสรรวัคซีนและจัดเตรียมสถานที่ฉีดต่อไปนะครับขอให้จัดลำดับมาลำดับความเร่งด่วนมาทั้งจำนวนทั้งกลุ่มต่างๆกันแล้วแต่นะครับ ส่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปบริหารต่อไป โดยเรามีเป้าหมายว่าเราจะระดมฉีดวัคซีนแบบปูพรมให้กับประชาชนในกรุงเทพซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศ ให้ได้อย่างน้อย ห้า ล้านคนหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ภายในสองเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม ซึ่งนอกจากโรงพยาบาลและจุดฉีดหลักแล้ว เราจะมีจุดฉีดวัคซีนเสริมอีกอย่างน้อย ยี่สิบห้า จุดกระจายทั่วกทม รวมถึงสถานีกลางบางซื่อ เพื่อให้ประชาชนที่หาเช้ากินค่ำและแรงงานอื่นๆแรงงานต่างๆเข้าถึงวัคซีนได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยที่ผ่านมานั้นการวางระบบการฉีดวัคซีนอาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างนะครับหรือเกิดความไม่ชัดเจนความไม่เข้าใจ นะจากการให้ความสนใจและลงทะเบียนเป็นจำนวนมากนะครับ และการวางแผนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตรงเป้าหมายของประเทศมากที่สุด ผมได้ติดตามเร่งรัดให้มีการปรับปรุงโดยเร็วนะครับเราขออภัยที่อาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกอยู่บ้าง นะ แต่ผมขอยืนยันว่าทุกคนในประเทศไทย จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอน เรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงมากเพียงพอ นะครับ และจะเริ่มให้บริการพร้อมกันทั่วประเทศในต้นเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยจากที่ผ่านมานั้นเราเร่งฉีดนะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงไปแล้วมากกว่า สองล้านสามแสนโดส ได้ผลเป็นอย่างดี และไม่มีใครเกิดผลข้างเคียงร้ายแรงเลยนะครับแม้แต่คนเดียวจึงขอให้ท่านมีความมั่นใจได้นะครับ นอกจากนี้ผมยังได้เน้นย้ำกับที่ประชุมครม.ในวันนี้ถึงเรื่องของการชี้แจงข้อเท็จจริง ให้กับประชาชนเกี่ยวกับมาตรการต่างๆของรัฐบาลและสบคนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการตามมาตรการที่ไว้วางใจที่ได้ที่ได้วางไว้ โดยเฉพาะในการรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อให้ประเทศไทยเดินไปต่อได้ แล้วก็หากใครมีเจตนาในการเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จย่อมมีความผิดตามกฎหมาย และอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับ ผมขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานของรัฐให้มีความเข้มงวด ในการตรวจสอบดูแลข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของท่านตลอดเวลา และชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนโดยเร็วทันทีนะครับและหากเป็นการกระทำผิดกฎหมาย ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับเพื่อดำเนินการ รวมทั้งขอความร่วมมือสื่อมวลชน และผู้ใช้สื่อทุกคนให้ความระวังเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับและขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งข่าวไปยังหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ สำหรับในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดและมาตรการผ่อนคลายที่วันนี้มีผลบังคับใช้แล้ว เช่นการอนุญาตให้พื้นที่สีแดงเข้มนั้นสามารถนั่งทานอาหารได้ ในร้านนะครับโดยจำกัดจำนวนคน อันนี้เป็นความพยายามของเราในการจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประกอบธุรกิจร้านอาหาร นะคงไม่ใช่เฉพาะเจ้าของนะ ซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับและกระทบกับวิถีชีวิตประจำวันของผู้คน โดยได้ผ่านการพิจารณาจากคณะที่ปรึกษาอย่างรอบคอบ และจะต้องมีการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดเช่นการจำกัดคนไม่เกินหนึ่งในสี่การเว้นระยะห่างการไม่ดื่มสุรา ภายในร้านนะครับหากพบว่าร้านใดไม่ดำเนินการตามมาตรการจะสั่งปิดโดยทันทีนะครับ หรือมีการทบทวนมาตรการ นะที่เข้มงวดกว่าเดิมนะครับ จึงขอให้ทุกเจ้าของร้านอาหารทุกร้านบรรดา สมาคมต่างๆช่วยกันรับผิดชอบด้วยนะครับทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเข้มงวดในการดำเนินการนะครับ และมีเจ้าที่คอยดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิดอีกด้วย นอกจากนั้นผมยังได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมกองทัพไทย ควบคุมการลักลอบเข้าประเทศจากชายแดนที่มีความเข้มงวด สูงสุดมีความเสี่ยงสูงสุดนะครับและผมย้ำไปว่าหากพบว่ามีเจ้าที่หรือบุคคลใดที่แสวงหา ผลประโยชน์จากความเสี่ยงของประเทศชาติจะต้องลงโทษให้หนักที่สุดโดยไม่มีการยกเว้นนะครับ ผมขอขอบคุณหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งสภาวิศวกรรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรม เอส ซี จี และบริษัทห้างร้านอื่นๆนะครับทั้งที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนามนะครับรวมทั้งประชาชนทุกภาคส่วนทั่วประเทศ ที่ได้รวมน้ำใจกันบริจาคสิ่งของเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์และช่วยเหลือประชาชนนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในวันนี้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการเพื่อทุกอย่างขับเคลื่อนต่อไปได้ นโยบายของผมก็คือเราจะต้องเดินหน้าปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้เร็ว และให้ถึงประชาชนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากได้รับความเห็นของประชาชนเป็นจำนวนมาก ผมได้ตัดสินใจนะครับว่าเราจะไม่รอให้คนวัยหนึ่งวัยใด กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้รับการฉีดวัคซีนจนครบก่อนนะครับจึงค่อยเปิดให้คนกลุ่มอื่นได้รับวัคซีน แต่เราจะปรับแผนการเดินหน้าประเทศโดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกกลุ่มที่มีความพร้อม ในการฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นวัยใดนะครับ หกสิบหรือต่ำกว่าหกสิบ หกสิบขึ้นไปทำนองนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นวัยใดก็แล้วแต่ให้เข้าถึงวัคซีนได้มากน้อยก็ตามปริมาณวัคซีนที่เรามีอยู่นะครับโดยเฉพาะวัยทำงาน เพื่อจะปกป้องคนทำมาหากินคนที่เป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงคนในบ้านให้ออกไปจากบ้านไปทำงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพและเดินหน้า ชีวิตต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะเอาชนะโควิดไปได้อย่างไร คำตอบก็คือเราจะเอาชนะโควิดไปได้ ก็ด้วยการเดินหน้าไปพร้อมๆกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ช่วยกันทำหน้าที่ของตนของตนแต่ละคนให้ดีที่สุดดูแลซึ่งกันและกันให้ดีที่สุดเพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ไปต่อได้เราจะสู้ไปด้วยกัน ประเทศไทยต้องดีขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจความรักความสามัคคีของคนในชาติของคนไทยไปด้วยกันนะครับเพราะเราทุกคนคือทีมประเทศไทยครับขอบคุณ